สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ครับแบงค์จะไปเล่าเรื่องเลนส์แว่นตาหรือว่าเลนส์ที่เราใส่ทุกวันเนี่ยครับแบบง่ายๆทั้ง 5 แบรนด์นะครับ อันดับแรกครับคือเลนส์ Essilor นั่นเองครับ ซึ่งจริงๆแล้วที่แบงค์ชอบคือ1นะครับฟังก์ชันหลากหลาย 2ครับปรับสีได้ค่อนข้างเยอะได้ทั้งหมด8สีและมีสีใหม่คือสี ruby นั่นเองครับ3ครับมีเลนส์ถนอมสายตา4ครับมีเลนส์เอาไว้ขับรถ5ครับมีเลนส์ย้อมสี บอกเลยว่ามีฟังก์ชันค่อนข้างเยอะ 2 ครับเลนส์ Hoya ครับ Hoya สำหรับแบงค์นะข้อดีที่มันขึ้นมาเลยครับคือ 1 ใส่สบาย ใส่นุ่มแล้วก็ปรับตัวง่าย 2 ครับ coating Mereal ครับที่ออกมาใหม่คือแข็งแรงมากที่แบงค์ชอบเลยคือเวลาย่อบางของตัว RX Nulux EP เขาจะบางมาก ต่อไปครับเรื่องของไซส์ครับไซส์อันนี้เป็นเลนส์ที่เฉพาะเจาะจงหรือเป็นเลนส์คุณภาพครับคมชัดใสสว่างจะมี coating ถึง 9 ชั้น ต่อไปครับคือเลนส์ของ Nikon ครับจุดเด่นของเขาคือ1นะครับความใสของเลนส์ Nikon ครับ2ครับจุดเด่นเขาคือย่อบางปุ๊บปรับสีได้ด้วย3ครับคือความคมชัดเลนส์ที่5ครับคือ Rodenstock ครับที่แบงค์ชอบเลนส์ Progressive ของทาง Rodenstock ครับไม่ว่าจะเป็น Progressive Big Norm Multi Axis หรือ Immersion Big Norm นั่นเองครับต้องบอกว่า Big Norm คือนวัตกรรมที่เขาเอาค่าไปคำนวณกับเครื่อง AI ครับทำให้ซ้ายและขวาเราอะตอบโจทย์กับการมองมากๆ สามารถเข้ามาทดสอบทั้ง 5 เลนส์ที่หน้าร้านทั้ง 3 สาขาได้เลยนะครับ